บทที่ 4768 ด้วยความช่วยเหลือของเฟยเค้กซิน ปัญหาในครอบครัวที่ทำให้หลี่ย่าหลินเป็นกังวลตลอดเวลาในที่สุดก็ได้รับการแก้ไขอย่างน่าพอใจ ความรับผิดชอบในครอบครัวและจิตวิญญาณแห่งการอุทิศตนของหลี่ย่าหลินไม่เพียงแต่ทำให้ภรรยาและลูกสาวของเขาเลิกกังวลเกี่ยวกับการหายตัวไปในครั้งนี้ แต่ยังเปลี่ยนภาพลักษณ์ของเขาที่ไร้ความสามารถในสายตาของภรรยาและลูกสาวได้อีกด้วย อาจกล่าวได้ว่าในจิตใจของภรรยาและลูกสาวภาพลักษณ์ของหลี่ย่าหลินถูกผลักดันให้สูงขึ้นอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ภรรยาและลูกสาวต่างกอดหลี่ย่าหลินร้องไห้ด้วยกันจนตาแดงก่ำในขณะที่หลี่ย่าหลินอีกใจหนึ่งก็รู้สึกตื่นเต้นแต่อีกใจหนึ่งก็ละอายใจในเวลาเดียวกันเขามองไปที่เฟยเค้กซินแววตาบ่งบอกว่ายังคงรู้สึกซาบซึ้งใจมากขึ้น ทางด้านผู้อาวุโสอันยิ่งชื่นชมเฟยเค้กซินมากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ทุกคนต่างให้ความสนใจกับครอบครัวของหลี่ย่าหลินเขาได้เรียกอันฉงชิวและอันไคเฟิงออกไปข้างนอกอย่างเงียบๆและพูดด้วยเสียงต่ำว่าคุณหญิงเฟยคนนี้ในอนาคตจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนและตระกูลอันต่อไปภายภาคหน้าต้องเสริมสร้างความร่วมมือกับเธอและในช่วงเริ่มต้นต้องช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้เธอก้าวต่อไปอย่างมั่นคงซึ่งในอนาคตจะเป็นประโยชน์กับตระกูลอันอย่างแน่นอน ลูกชายทั้งสองพยักหน้าตามลำดับ พวกเขายังเห็นว่าแม้เฟยเค้กซินจะอายุ 20 ต้นๆเท่านั้น แต่ความสามารถของเธอในการจัดการกับปัญหาและการควบคุมสถานการณ์นั้นถือว่าทำได้ดีมาก นอกจากนี้เธอยังเป็นผู้นำตระกูลเฟยทั้งหมดตั้งแต่อายุยังน้อยอีกด้วย พูดได้เพียงประโยคเดียวสั้นๆ อนาคตที่ไร้ขอบเขต ในเวลานี้ชายชราอดไม่ได้ที่จะทอดถอนหายใจ น่าเสียดายที่ตระกูลอันเราไม่มีลูกชายหลานชายวัยที่เหมาะสมกับสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ ไม่เช่นนั้นถ้าทั้งสองได้แต่งงานกัน มันก็คงจะดีมากๆเรื่องราวในโลกของคนจีนหรือแม้แต่ทั่วโลก ต่างต้องการอยากให้ทายาทของพวกเขาได้แต่งงานกับคนที่มีศักยภาพกันทั้งนั้น อันฉงชิวยิ้มเล็กน้อย พูดถึงเรื่องนี้ครอบครัวของเรามีผู้หญิงมากกว่าครับพ่อ และเด็กผู้ชายก็ยังเด็กเกินไปดังนั้นพวกเขาจึงไม่ใช่อายุที่เหมาะสมน่าเสียดายจริงๆ อันไคเฟิงก็ถอนหายใจพลางกล่าวว่าแต่เฉินเอ๋อก็อายุประมาณนี้นะครับ เฉินเอ๋อ ชายชราพยักหน้าและพูดกับทั้งสองว่าฉงชิวไคเฟิงไม่ว่าฉันจะมีชีวิตอยู่นานแค่ไหนพวกแกจะต้องตามหาเฉินเอ๋อต่อไปและอย่ายอมแพ้นะ เข้าใจแล้วครับ อันฉงชิวพูดโดยไม่ลังเลท่านพ่อไม่ต้องกังวลหลังจากช่วงเวลานี้ผมจะตามหาเฉินเอ๋อเอง อันไคเฟิงกล่าวด้วยความวิตกกังวลว่า สิ่งที่ผมกลัวที่สุดตอนนี้คือเฉินเอ๋อตกอยู่ในมือของคนที่ฆ่าพี่สาวฉันนะสิ เพราะตอนเกิดเหตุเราไม่รู้ว่าเฉินเอ๋ออยู่ที่ไหน และองค์กรนั้นก็ทรงพลังมากองค์กรที่แข็งแกร่งเช่นนี้เราไม่เคยพบมาก่อน และที่เราตามหาเฉินเอ๋อไม่พบก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกับองค์กรนั้นหรือเปล่า ชายชรากล่าวด้วยท่าทางเคร่งขรึมที่แกพูดมาฉันคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ไม่ว่ายังไงตราบใดที่เฉินเอ๋อยังมีชีวิตอยู่ เราก็ต้องหาเขาให้พบ ในเวลานี้เย่เฉินกำลังวางแผนงานกับหงห้าและเฉินเจอข่ายให้เตรียมพร้อมสำหรับการมาถึงของตระกูลอิโตะ และเหอหญิงซิ่วตามแผนการในห้องสวีทสุดหรูสองห้องของโรงแรมป่านจินฮ่านกงนี้ เย่เฉินได้บอกทั้งสองให้นำโคลนมาเทลงในอ่างอาบน้ำ3อ่างโดยอ่างแต่ละอ่างให้เทโคลนลงเกินครึ่งในห้องสวีทสุดหรูทั้งสองห้อง แน่นอนว่าโคลนเหล่านี้ไม่ใช่โคลนธรรมดาตามห้วยหนองคลองบึง เพราะมันเป็นโคลนเดดซีเป็นโคลนที่มีแร่ธาตุธรรมชาติที่ช่วยบำรุงผิวพรรณพร้อมดูดจับเซลล์ที่ตายแล้วให้หลุดออกอย่างไม่หลงเหลือคราบอีกทั้งยังช่วยมอบความชุ่มชื่นแก่ผิว เย่เฉินได้สั่งซื้อโคลนเหล่านี้จากสถาบันด้านความงามทั้งหมดในนิวยอร์ก ในทางปฏิบัติโคลนเหล่านี้ไม่เกี่ยวกับคุณสมบัติทางยาใดๆเพียงแค่รอให้ทั้งสามเข้าไปนอนแช่ในอ่างโคลน และในระหว่างที่ทานยาปรับปรุงรูปร่างพวกเขาจะมองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงในระหว่างกระบวนการ ในตอนเย็นเย่เฉินได้รับข้อความจากนานาโกะว่าเครื่องบินพิเศษที่เธอใช้กำลังจะมาถึงที่สนามบิน JFK ในนิวยอร์ก เนื่องจากเครื่องบินจากเอเชียตะวันออกมานิวยอร์กนั้นต้องบินมาทางทิศตะวันออกผ่านช่องแคบแบริ่งแล้วจากชายฝั่งตะวันตกของสหรัฐอเมริกาทั้งหมดและมายังชายฝั่งตะวันออกของสหรัฐอเมริการะยะทางนั้นมากกว่านานาโกะที่บินออกจากโตเกียวดังนั้นเธอจึงมาถึงนิวยอร์กเร็วกว่าเหอหญิงซิ่วและซูโชเตาที่บินออกจากจินหลิงซึ่งระยะทางมากกว่ากันเกือบ 2,000 กิโลเมตร เย่เฉินให้เฉินเจอข่ายประสานงานเฮลิคอปเตอร์จากป่านจินฮ่านกงสาขานิวยอร์ก และหลังจากที่ตระกูลอิโตะลงจอดและผ่านด่านศุลกากรทุกคนก็ถูกพามาโรงแรมโดยตรง ในเวลานี้นานาโกะยังคงสวมชุดกิโมโนและอิโตะยูฮิโกะยังคงสวมชุดฮากามะที่มีลวดลายเหมือนกัน เนื่องจากก่อนจะออกเดินทางมาที่นี่เป็นการเฉลิมฉลองวันเกิดของอิโตะยูฮิโกะไม่เพียงแต่พ่อและลูกสาวเท่านั้นที่สวมเสื้อผ้าแบบญี่ปุ่นดั้งเดิม แม้แต่เอมิอิโตะอาสาวของนานาโกะ และลูกน้องผู้ซื่อสัตย์ของอิโตะยูฮิโกะอย่างโคอิชิทานากะก็สวมเสื้อผ้าที่คล้ายๆกันโดยไม่มีข้อยกเว้น บทที่ 4769 ในเวลานี้เย่เฉินมาที่ชั้นบนสุดเพื่อรอต้อนรับแล้ว เมื่อเห็นว่าประตูเฮลิคอปเตอร์เปิดออกอิโตะนานาโกะในชุดกิโมโนก็ก้าวลงจากเฮลิคอปเตอร์และอดไม่ได้ที่จะผงะเล็กน้อย แม้ว่าอิโตะนานาโกะจะสวมชุดกิโมโนที่สวยงามจริงๆและมีอารมณ์ที่อ่อนโยนเฉพาะตัวสำหรับผู้หญิงญี่ปุ่นแต่เย่เฉินก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมอิโตะนานาโกะถึงสวมชุดแบบนี้ เมื่อนานาโกะเห็นเย่เฉินคนที่เธอคิดถึงอยู่ตลอดเวลาอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว เธอก็ดีใจมากด้วยรอยยิ้มที่สดใสก็พลีบานเป็นพิเศษบนใบหน้าสวยของเธอ พลางพูดกับเย่เฉินว่าเฉินคุงนานาโกะไม่ได้พบคุณมาสักพักแล้วนะคะ เย่เฉินยิ้มบางๆพลางพยักหน้าและพูดว่าใช่ ผมเองก็ไม่ได้พบคุณมาพักหนึ่งแล้วเช่นกัน ทำไมวันนี้คุณถึงแต่งตัวจัดเต็มมาสักขนาดนี้ล่ะ ในเวลานี้พ่อบ้านของตระกูลอิโตะและอาสาวของนานาโกะก็ลงจากเฮลิคอปเตอร์เช่นกัน และทั้งสองกำลังช่วยอิโตะยูฮิโกะซึ่งสวมขาเทียมลงจากเฮลิคอปเตอร์ เมื่อเย่เฉินเห็นว่าคนเหล่านี้ล้วนแต่งกายเป็นทางการมากและสีหน้าของเขาก็ยิ่งประหลาดใจมากขึ้น นานาโกะแลบลิ้นอย่างเขินอายและพูดอย่างร่าเริงว่า วันนี้เป็นวันเกิดคุณพ่อข้าเราจึงสวมเสื้อผ้าญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมเพื่อฉลองวันเกิดให้ท่าน แต่นานาโกะนึกไม่ถึงว่าเมื่อเรากำลังจะทานอาหารเย็นร่วมกันเฉินคุงก็โทรมาแล้วเราก็ได้เปลี่ยนแผนมาขึ้นเครื่องบินทันที เธอพูดพลางมองอิโตะยูฮิโกะที่อยู่ข้างๆและพูดด้วยรอยยิ้มว่า วันเกิดคุณพ่ออายุครบรอบ 50 ปีการเป่าเค้กบนเครื่องบินจริงๆแล้วเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่นะคะ อิโตะยูฮิโกะในตอนนี้ดูเหมือนชายชราที่กำลังงอนหลังจากที่มองนานาโกะแบบว่างเปล่าแวบหนึ่ง เขาก็โบกมือให้เย่เฉินทันทีและกล่าวด้วยความเคารพว่า คุณเย่สวัสดีครับในที่สุดผมก็ได้เจอคุณอีกครั้ง เย่เฉินพยักหน้ายิ้มพลางกล่าวว่าคุณอิโตะไม่คิดว่าวันนี้จะเป็นวันเกิดของคุณผมขอโทษจริงๆที่ให้คุณต้องบินมาไกลเช่นนี้ในวันเกิดของคุณ อิโตะยูฮิโกะพูดอย่างรวดเร็วคุณเย่คุณก็จริงจังเกินไปแล้วครับคุณเป็นถึงผู้มีพระคุณของตระกูลอิโตะเมื่อใดก็ตามที่คุณต้องการเรามันก็เป็นธรรมดาที่เราจะอยู่ที่นั่นโดยเร็วที่สุด หลังจากนั้นอิโตะทาเคฮิโกะก็รีบถามคุณเย่ครับที่ให้เรามาที่นิวยอร์กไม่ทราบว่ามีสิ่งใดให้พวกเราทำบ้างครับ เย่เฉินโบกมือทันทีไม่มีอะไรให้คุณอิโตะทำเพื่อผมหรอกครับเหตุผลที่ผมเชิญพวกคุณมาที่นี่เพราะว่ามีสิ่งดีๆที่ผมอยากจะแบ่งปันกับคุณเท่านั้นเอง ในเวลานี้พ่อบ้านของตระกูลอิโตะได้ช่วยทานากะออกจากเฮลิคอปเตอร์แล้ว เมื่อเขาเห็นเย่เฉินคุยกับอิโตะยูฮิโกะเขาก็ป้องมือโค้งศีรษะคำนับเย่เฉินด้วยความเคารพ เย่เฉินยิ้มและพูดว่าคุณทานากะไม่เจอกันนานเลยนะ ทานากะไม่คิดว่าเย่เฉินจะทักทายตัวเองด้วย ดังนั้นเขาจึงรีบพูดด้วยความนอบน้อม ไม่เจอกันนานเลยนะครับ ผมไม่นึกเลยว่าคุณเย่จะจำผมได้ เย่เฉินกล่าวว่า ทำไมจะจำไม่ได้ล่ะผมรู้จักคุณก่อนคุณอิโตะด้วยซ้ำ จะจำไม่ได้ได้อย่างไร เมื่อนานาโกะไปร่วมแข่งขันซานด้าคราวนั้นที่จินหลิง เย่เฉินก็รู้จักเขาแล้ว และเย่เฉินเองก็มีความประทับใจที่ดีต่อโคอิจิ ทานากะเพราะบุคคลนี้ค่อนข้างซื่อสัตย์และภักดีมากพอ และหากเขาไม่ตัดสินใจเด็ดขาดและลากอิโตะ ทาเคฮิโกะให้กระโดดลงจากสะพานเพื่อหนีเอาชีวิตรอดจากการถูกนินจาตระกูลทาคาฮาชิตามฆ่าคงเสียชีวิตไปแล้ว ใบหน้าของทานากะเต็มไปด้วยความซาบซึ้งเขานึกไม่ถึงเลยว่าเย่เฉินจะจำตัวเองได้และยังทักทายตัวเองด้วยความเคารพในใจก็พรั่งพรูมากขึ้นโดยจิตสำนึก ในเวลานี้เย่เฉินพูดกับหลายคนว่าทุกคนนี่ไม่ใช่ที่สำหรับพูดคุยกันถ้ายังไงเราเข้าไปคุยกันด้านในกันเถอะ หลังจากพูดจบเขาก็พูดกับเฉินเจอข่ายที่อยู่ข้างๆเขาว่าประธานเฉินให้แผนกจัดเลี้ยงเตรียมโต๊ะจัดเลี้ยงในห้องชุดประธานาธิบดีของผมแล้วสั่งเค้กวันเกิดเพื่อฉลองวันเกิดของคุณอิโตะภายใน1 ชั่วโมง